แล้วเคยเจอผีที่เป็นดวงไฟไหมคนเดินป่าเขาเจอทั้งนั้นเลยนะผีโพงอ่ะ ลุงคุย เสือสมิงมีไหม
เรื่องนี้เหมือนกับคนอันนี้แหละมาเรียกแบบนี้แล้วเขาว่าเขาเรียกให้ลงมาเป็นรอยคนนะรอยคนแล้วก็นั่นแหละแต่ขามันงออย่างนี้แหละ
คือเสียงเนี่ยตอนแรกวู้อยู่ข้างบนพอมองข้างบนอ้าวมาวู้ข้างล่างอีกแล้ว
บางคนนะเขาบอกว่าตัวมันเองมีอย่างอยู่ แต่นี่พอกลางคืนนะเที่ยวหากิน
เขาบอกว่าบริเวณโป่งอ่ะตรงนี้จะมีวิญญาณร้ายจริงไหม
เจ้าดงเจ้าป่านั่นแหละเจ้าที่
เจ้าป่งเจ้าป่า
เจ้าทางเคยเรียกลุงเคยมี
เคยเรียก
เคยตามเรียกลุงวัน
พระสมเด็จพุทธซ้อนหลวงปู่ศิลาสิริจันโทพระภิกษุผู้ทรงอภิญญาแห่งจังหวัดกาฬสินธุ์พระรุ่นนี้หลวงปู่ศิลาเมตตาปลุกเสกเดียวที่ธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อวันจันทร์ที่ 19 สิงหาคม 2567 เวลา 9:19 น.ซึ่งเป็นภูมิปาโลฤกษ์ 13 หัตถะว่ากันว่าเป็นฤกษ์ที่ดีมากเป็นฤกษ์ที่เทพพรหมฤาษีที่ทรงฌานอภิญญาจะมาสถิตที่องค์พระที่บูชาและมาอำนวยอวยพรเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับผู้บูชาเป็นอย่างมากวัตถุประสงค์ก็เพื่อจัดหาทุนในการขุดสระน้ำ 24 ไร่เพื่อเป็นแหล่งน้ำกินน้ำใช้ทำการเกษตรของหมู่บ้านและโรงเรียนซึ่งมีจำนวนมากกว่า 1,700 ครอบครัวในจังหวัดกาฬสินธุ์ที่พวกเขาต้องประสบปัญหาภัยแล้งขาดแคลนน้ำในทุกๆปีและนอกจากนั้นปัจจัยที่ได้จากการเช่าบูชานี้ก็จะนำไปจัดสร้างพระนาคปกหน้าตัก 12 เมตรซึ่งจะอยู่ตรงกลางสระน้ำแห่งนี้และเป็นศูนย์รวมความศรัทธาของผู้คนในชุมชนมวลสารของพระสมเด็จพุทธซ้อนนี้ก็นับว่าเป็นมวลสารมงคลมากมายไม่ว่าจะเป็นเหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลท้องปลาไหลเหล็กน้ำพีแร่เขาอึมครึมไม้มงคลต่างๆหลากหลายชนิดข้าวตอกพระร่วงผงกากยายักษ์และยังมีมวลสารสำคัญอีกมากมายว่ากันว่าผู้ที่บูชาไปแล้วจะได้รับพรด้านโชคลาภเมตตาค้าขายแคล้วคลาดมีกินมีใช้ไม่อดไม่ตกต่ำและความสุขความเจริญก็จะเพิ่มพูนมากขึ้นเหมือนกับดอกพุทธซ้อนนั่นเองครับหากท่านผู้ชมสนใจก็สามารถสั่งบูชาได้ที่คงกระพันสโตร์หรือ LINE แอดบางอ้อเท่านั้นนะครับ
คุณลุงแล้วเวลาไปล่าสัตว์ในป่าเนี่ยต้องไปนอนในป่ากี่วัน
ไปล่าในป่าถ้าเข้าป่าเร็วกว่าครึ่งอาทิตย์อาทิตย์นึงนะบางที
อุ้ย ไปเป็นอาทิตย์เลยเหรอ
ครับ
แล้วไปกับใคร
ไปกับหลายคน 4-5 คนนะ
ไปกัน 4-5 คนเคยไปคนเดียวไหม
ครับ ไม่เคยไปหรอก
คนเดียวไม่เอานะ
ไม่เอา ไม่ได้ไป
กลัวอะไรอะเราพานเรา
เราก็เป็นพระจริงแล้วก็มันไม่ใช่
รุ่นใหญ่แล้ว
มันไกล
อ๋อมันไกล
ไป ไม่ไกลก็ไปไกลแล้วไปคนเดียวไม่ได้
เหรอ
ผมบอกว่าไปหลายคนมียังมีเพื่อนตาย ถ้าไปคนเดียวเนี่ยหัวมันหายไปเลยเขาว่า
อ่า
กะเหรี่ยงเขาบอกอย่างนั้นนะ
คนเดียวหัวหายหลายคนเพื่อนตายลุงคุยแล้วไปกันเป็นอาทิตย์เนี่ยเราต้องเตรียมเสบียงจากบ้านไปไหม
ทะเบียนเนี่ยข้าวสารเนี่ยเอาไปแล้วคนนึงก็เอาไปละ5 โลคนละ5 โล5 โลละ
อุ้ย คนละ5 โลเลยเหรอ
ครับอาทิตย์เรากินข้าว
อืม
กินนั่นนะ
แล้วนอกจากข้าวสารมีอะไรครับ
มีกับพริกเนี่ยตามพริกแกงบ้าง
อืมพริกแกงก็มี
พริกแกง มีพริกแกงเราตามไว้จากบ้านเนี่ยไปพริกแกงเผ็ดอย่างเดียว
ละ เอาอะไรอีก
ส้มมะขาม
ครับ
แค่นั้นแหละ เอามาไปเจออะไรไปแกง
อืม
ไม่อื่นไม่มีหรอกไม่ต้อง
อย่างอื่นไม่ต้อง แล้วพวกเนื้อสัตว์ก็ไปหาเอาในป่า
ไปหาในป่าผักเพื่อก็เอาหาในป่า
ไปหาในป่า
ครับ
แล้วเวลาไปอ่ะลุงคุยสำหรับชาวกะเหรี่ยงเนี่ย สมมุติว่าเราจะออกไปล่าสัตว์เนี่ยสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์อะไรแล้วเราไม่ไป ลางไม่ดีแล้วเราไม่ไปมีไหม เช่น
มีเราไม่ไปถ้าเราไปแล้วจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันเป็นที่ขันฝานนี่ฝันตัดผมเนี่ยไม่ต้องไปไหนหรอก
ครับ ฝัน
ถ้าเราฝันกลางคืนเราฝันเอ๊ะคืนนี้เราไปตัดผมอย่างนั้นนะ ตัดผมไม่ดีเลย
ครับ
หลังไม่ดี
ลางไม่ดีถ้าฝันว่าไปตัดผมพรุ่งนี้ไม่ออกแล้ว
ไม่ออกหาปลาไม่เข้าบ้านหรอก
ครับแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมฮะจิ้งจกทัก
อย่างอื่น ที่จบท้าก็บางคนยังไปอยู่แต่ก็ไม่มีอะไรหรอก
อันนั้นคนไทย อย่างบางคนบอกออกไปถ้าเจอพระแล้วก็เรียบร้อยเลยถ้าเจอพระธุดงค์นี่วันนั้นไม่ต้องล่าอะไรแล้วไม่ได้แล้ว
นี่เขาบอกกันก็มีแต่เราไม่หลงก็เคยไปไม่เคยเจอสักที
ครับ
พระธุดงค์ไม่ค่อยมีอ่ะแถวบ้านเราสมมติว่าเราไปเที่ยวสมัยนั้นป่าลึก
ครับ
พระก็ไม่ออกนี่ออกจากข้างๆบ้านข้างๆวัดนะไม่ไปธุดงค์ไกลแล้ว
ครับ ลุงคุยแล้วเวลาก่อนเข้าป่าเนี่ยสำหรับชาวกะเหรี่ยงนะต้องมีพิธีรีตองจะต้องขอเจ้าป่าเจ้าเขาไหม
มีบอกเจ้าที่เจ้าทางมา
ทำไงทำยังไงครับคุณลุง
มี ธูปหรือเทียนเล่นนะจุดแล้วก็บอกว่า
จุด
พูดเดี๋ยวก็ ไปอาศัยต้นไม้สักต้นแบบนั้นต้นใหญ่ๆเนี่ย
ต้นใหญ่ๆ
ต้นไม้เนี่ยบอกจะไปเที่ยวป่าแล้วอยากให้ของที่ไม่ดีอยากให้มาไปเจอ
แล้วก็บอก
เอาแต่พวกที่ของที่พวกอีกเก้งกวาง อะไรได้แค่นั้นพวกไม่ดีของไม่ดีพวกเสือพวกหมีพวกอะไรก็ไม่ต้อง มาหรอกไม่ต้องมาไปเห็นไปเราก็ขอ
อ๋อ คือขอเจ้าป่าเจ้าเขาบอกว่าลูกจะออกไปหาสัตว์มากินเลี้ยงครอบครัว ให้เจอแต่สิ่งที่ดีเช่นเก้งกวางแต่ว่าเสือหมี
ครับ
สัตว์ร้ายงู ก็ขออย่าให้เจอ
อย่าเจอเราต้องนั่นสมมติว่า คุณพ่อเอ้ยให้ความทั้งตัวในวันนี้อะไรกระทิงทั้งตัวเราขอนะผม
ครับ
ได้เราจะถวายน้ำจานถวายเหล้า
ครับ
ขนมอะไรเราบอกอย่างนั้นคือได้ก็เราต้องถวายพอเราได้มาก็เราก็มาบอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าที่เจ้าทางไปให้
ครับ
ที่เราขอความ ก็ได้ความมาตัวเราจะให้น้ำจานจะให้เหล้ากินนะเนี่ยเอาให้กินเลยแล้วเนี่ย
ครับ
แต่มากินเราก็ไป ตั้งไว้ให้เขาอย่างนั้นนะ
แล้วเราก็เอาเหล้าไปใส่แก้ว
ได้ไก่แก้ว
เล็กๆวางไว้ให้เขา
เล็กๆวางไว้ให้เขาที่ต้นไม้แล้วก็มีหมากคันนึง
ครับ
พลูม้วนยาม้วนนึงแค่นั้นแหละ
ครับ ครับ คุณลุงไปเนี่ยเส้นทางเดิมหรือว่าไปเส้นทางใหม่
เส้นทางบางทีก็เราไปทางเดิมพอไปไกลๆก็เราแยกเราจะไปช่องไหนช่องไหนเราก็คิดเอาอย่างนั้นที่เปิด
จำได้ไหม
จำได้
ต้องมาร์กต้นไม้ต้องฟันไว้ไหม
เมื่อต้นไม้ก็สมัยก่อนก็ไปเราต้องฟันไว้ก่อนของเราไม่เคยไปปุ๊บเราฟันมันเลย
ครับ
ฟันไว้กี่แผลสองแผลสามแผลเราก็รู้ว่าพอเราไปที่เราจะออกคนนี้เราเคยมาแล้วว่าฟันต้นไม้ไว้สองแผลสามแผลเราก็ไปทางนี้ไปได้อย่างนั้น
ครับ ครับ จำได้
จำได้
วิธีจำเนี่ยจำอะไรต้นไม้เนี่ยมันเหมือนกันหมด
เป็นได้ เหมือนกันหมดเรา
พอเข้าไปในป่าเนี่ยต้นไม้มันก็เหมือนกันหมดหันไปทางไหนก็ต้นไม้เราจำอะไร
เหมือน เราจำไว้ตอนนี้เราแยกเส้นนี้ เราต้องฟันไม้ไว้เลยตรงนั้นแหละ
ครับ
พอเราไปที่ไหนพระกามา เราก็มาเจอตรงนั้นก็อ๋อทำไมเราฟันไว้ที่เราแยกตรงนั้นเรามาชุดนี้ก็มาปลูกตรงนี้อีกอย่างนั้น
ก็ใช้วิธีจำต้นไม้และจำสัญลักษณ์ที่เราฟันเอาไว้
ครับ
ลุงแล้วเคยหลงป่าไหมลุงคุย
เคยหลงเหมือนกัน
เคยหลง
เคยหลงป่า
ไปที่ไหนฮะตอนนั้น
ไปทางเนี้ยทางทอที่เนี่ยหลงไปถิ่นเหมือนกันหลงไปหน เดินเที่ยวหาสัตว์ที่เราจะยิงอ่ะ
หาสัตว์
ทีนี้เราก็ไม่เจอทีนี้เราก็กลับหาแล้วก็เดินไปเดินมามันหลงทางไป
แล้วความเชี่ยวชาญของเราระดับพรานคุยเนี่ยเดินมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วทำไมหลงอ่ะ
มันจำที่ผิด
จำผิดช่อง
วันผิดช่องวันนั้นนะมันฝนตกด้วย
ครับ
ฝนตกไม่รู้ว่าออกทางไหนมันก็มืดในป่ามันมืดมืด
หลงไปกี่คน
หลงไปคนเดียว
อ๋อตอนหลงไปคนเดียว
พวกก็อยู่ที่สนามนี่มันที่คนที่ ไม่เอาไปไม่ได้เอาของไปนี่เอาตั้งแคมป์ไว้
ครับ อ๋ออยู่เพื่อนก็รออยู่ที่แคมป์
ครับ
แต่ลุงคุยหลงกับคณะนะหลายคน
ลงกับคณะเราบอกเขาว่าจะไปทางนี้นะไปแล้วหลงทาง
ครับ แล้วหลงแล้วทำไงตอนนี้
หลงก็ไปค้างในป่าแล้วคืนนึง
ค้างในป่าคืนหนึ่ง
ไม่ได้กลับมาหาไม่เจอพวกเรา
กลัวไหมลุงไปอยู่คนเดียวอะ
กลัวที่คนเดียวกลัวที่
กลัว
กลัวฝนก็ตกเปียกก็เปียกตัว ไม่มีผ้าไม่มีมีแต่ ยาก่อไฟ
ข้าวก็ไม่มี
ข้าวไม่มีอดไปคืนหนึ่งวันหนึ่งนะ
ฮะ ฮะ
พวก
ดีนะเสือไม่กิน
เขาเดินหา ลูกที่วันหนึ่งได้ยินเสียงเพื่อนยิงปืน
ครับ
ได้ยินเสียงปืนโอ้ เราอยู่ทางนู้นแค่มาอยู่นู้นปืนทางนั้นเราก็ถึงนั่น
เขายิงปืนเนี่ยเขายิงสัตว์หรือเขาให้สัญญาณเรา
เขาให้สัญญาณว่าคนอยู่หรือไม่อยู่ยิงปืนสองที
อ๋อ เขาให้สัญญาณเราเราจะได้รู้ว่าอ๋ออยู่ทางนี้
อยู่ทางนี้แล้วก็เขาเองก็เขายิงไปก็เขากลัวว่าเราจะตายหรือไม่ตาย
ครับ ครับ
เราก็ต้องยิง
ครับ
ตามเขาไปทีนึงเหมือนกัน
ครับ
เราก็ได้ยินเสียงปืนอ๋อยังอยู่เราก็อ๋อมาตามหาเราแล้วเราก็ตามกลับไปทางเสียงปืน
ครับ
ไปเจอกัน
แล้วเราก็ตามเสียงปืนไป
ไปเสียงปืนไป
แล้วก็ไปเจอกัน
เจอกัน
คุณลุงครับเวลาที่เราไปหลายๆวันนะ เราก็ไปแล้วไปนั่งห้างไหม
นั่ง
แล้วเวลาทำห้างเนี่ย ทำยังไง
ห้างก็เราก็ไปมัดเอาต้นไม้คนไหนคนไหนเราก็ไปมัดเราก็ไปผูกไว้ผูกมันก็นั่น
เอาไม้อะไรขึ้นไปทำ
ได้แล้ว
แถวๆนั้น ไปตัดเอา
ถ้าเอามาผูก
แล้วก็เอาอะไรผูกฮะ
เอาเถาวัลย์
เถาวัลย์ผูก
ครับ
นั่งได้กี่คน
นั่งได้คนเดียว
อ๋อคนเดียว ต้องทำสูงจากพื้นเท่าไหร่คุณลุง
บางทีคนเดียว ถือว่าประมาณ แค่ที่กระมุงกระเสียแล้วกะว่าให้พ้นกลางช้างแค่นั้นแหละ
ให้พ้นหลังช้าง
สมมติว่าช้างเข้ามาเราก็ถ้ามาตรงเราก็จะหนีขึ้นไปข้างบนได้อีก
อ๋อพอถ้าเขามา
ต้องเอาอย่างนั้นให้ ช้างมา
เราก็ปีนขึ้นไปอีก
ต้องปีนขึ้นมาอีกถ้าไม่ใช่ตัวผู้เราก็ไม่ยิงนี่พวกช้างอ่ะ
คุณลุงเคยมีไหมแบบว่าเราไปล่าสัตว์เนี่ยเรากำลัง ล่ากำลังส่องอยู่ยิงผิดไปยิงพวกกันเอง
เห็นได้ยินเขาเล่ากันไม่เราแล้วโดยมากยิงกันเองอะ
อ๋อ
ไล่เรา
ไล่เหล่านี่แหละที่ยิงกันเองใช่ไหม
ไล่ เลยมากอย่างนั้นแหละ
สำหรับ FC ที่อาจจะ
ไอ้คนเดินมาไม่รู้อะนะว่าตัวไอ้ตัวสัตว์มาแล้วมันเห็นไหมโยกบางทีมันยิงตรง
ครับสำหรับ FC หรือว่าคนดูที่เขาไม่เข้าใจว่าไล่เหล่าคืออะไรเนี่ยผมจะอธิบายคร่าวๆให้บางทีคนดูอาจจะเข้าใจได้บ้างนะไม่รู้ผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะแต่ไล่เหล่าอ่ะคือการไล่สัตว์
ไล่สัตว์
สมมุติว่าลงไปเอาส่งทีมไล่เข้าไปส่งทีมไล่ลงไปข้างล่าง
ครับ
ล่างลำห้วยนะเราอยู่ข้างบน
ครับ
แล้วเราอยู่ข้างบนทีมที่อยู่ข้างบนเนี่ยมือยิงเนี่ยก็จะคอยดัก
ที่ มือยิงคนดาวอยู่ข้างบนตามจุด
ตามจุดต่างๆเพื่อที่จะรอยิงไออยู่ข้างล่างลงไปไล่นะมือไล่เนี่ยลงไปเสร็จ พอพร้อมเสร็จส่งสัญญาณเขาก็จะส่งเสียงไล่สัตว์ เอาตีไม้เคาะป้อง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 ปั้ง
สี่
ส่งเสียงไล่
ได้แล้ว
เพื่อให้สัตว์ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยวิ่งตกใจวิ่งขึ้นมาข้างบนพอวิ่งขึ้นมาปุ๊บไอ้ข้างบนเนี่ยเตรียมรออยู่แล้วก็ยิงถูกไหม
สี่ ถูก
เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับลุงแต่บางทีไอ้จังหวะพลาดเนี่ยก็พลาดตอนนี้แหละ
ใช่ ตอนนี้สิ
นึกว่าสัตว์วิ่งมากลายเป็นพวกกันเอง ยิงตั้ม ตาย
เดินมา อย่างนั้นแหละคนที่ยิงมันยิงตรงๆ
คุณลุงเคยไปไล่เหล่าไหม
ไม่เคยไปอย่างนั้นนะไม่เคยหรอก
ครับ
แต่ก็ไม่มีเรื่องในหมู่บ้านไม่มีเรื่อง
ไม่มีทำที่หมู่บ้านเขาไม่ทำกันเขาไปล่าก็ไปล่าเลย
ไม่มี มัน ล่าเลย
จะไม่ไปไล่เรา
ไม่ไปไล่อย่างนั้น
คุณลุงครับ ผีในป่านี่มีจริงไหม เวลาที่เราไปอยู่ตามโป่งสัตว์อ่ะเขาบอกว่าบริเวณโป่งอ่ะ มันเป็นสถานที่ที่สัตว์มาตายก็เยอะพอมันเป็นโป่งเนี่ยสัตว์มันก็จะมากินโป่งเยอะใช่ไหมเสือก็จะมากินกวางพรานก็จะมาล่าสัตว์ตรงนี้เพราะสัตว์จะมาตรงนี้ตรงนี้จะมีวิญญาณร้ายจริงไหม
ไม่มีหรอก
อ้าว
ของ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีผีโป่งก็มีแต่ไม่เคยลองหรอก
เว้ย ไปนั่งห้างที่โป่งอ่ะเจอผีไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่เคยเจอ
อ้าวก็เขาบอกเขาเจอผีเจออะไรกันเยอะแยะเลยเรื่องลึกลับในป่า
เห็นนะ เรื่องราวป่าเนี่ยมีแต่เจ้าดงเจ้าป่านั่นแหละเจ้าที่
เจ้าป่งเจ้าป่า
เจ้าที่เจ้าทางเนาะเคยเรียกลุงเคยมี
เคยเรียก
เคยตามเรียกลุงวันเคยเรียก
เอาเล่าให้ฟังหน่อยตอนนั้นเป็นยังไง
ตอนนั้นไปยิงช้างเข้าไปตัวนึง
ตัวหนึ่ง
ไปยิงช้างตายตัว
ที่ไหน
ที่ห้วยโศกห้วยโศกประมาณนั้นจะไม่มีบ้านคน
ครับ
ไปยิงตายแล้วพอตอนนั้น
ก็ช้างตัวผู้
ชมพู่
เอางา
เอางามาพอนั่นนะ
อยู่กันกี่คน
ไปกัน6 คน
แล้วเจ้าป่าเรียกยังไง
จับไปเอาเราก็ยังไม่รู้เขามาวันนั้นคืนนั้นนะช้างตัวนั้นสงสัยจะมี เป็นพลายหรือเป็นอะไรเราก็ไม่รู้
ช้างตัวนั้นอาจจะเป็นพลาย
ช้าง
คือพลายคืออะไรลุง
พลายก็เหมือนกับ
วิญญาณ
บอกวิญญาณมันจะนั้น
อ๋อ
มันมาแล้วมันเรียก
มันมาเรียกเรา
มาเรียก
เรียกยังไงฮะ
ไม่เรียกชื่อเราเรียกวู้วู้อย่างนั้นเราก็ไม่
เรียกยังไง ร้องเสียงเหมือนอะไร
คือมันคนนี้แหละ
เสียงเหมือนคนวู้งี้เหรอ อ๋อเวลาคนเรียกกันในป่าจะเรียกอย่างนี้ใช่ไหมวู้วู้งี้มา
เหมือนอย่างนั้นแหละ
ก็ลุงนอนอยู่
นอนอยู่ตื่นขึ้นมา
ตอนนั้นกี่โมง
ตอนนั้นก็5 ตี 5
ตี 5
ครับ
ตอนเช้าสิ
ตอนเช้ายิ่งสว่างก็ยิ่งมาเคียงเข้า พอเรามองอย่างนี้นะรู้เสียงข้างบนพอเรามองข้างบนหลบข้างล่างไปงวดนะครับ
โอ้โห คือเสียงเนี่ยตอนแรกวู้อยู่ข้างบนพอมองข้างบนอ้าวมาวู้ข้างล่างอีกแล้ว
รู้ข้างล่างวันทั้งวันแล้ววันนั้นนะ
ตั้งแต่ตี 5ถึงกี่โมง
ถึงบ่าย 2 โมง
อุ้ย
วันนั้นหนีกันปุปี้หมด
โอ้ยนี่ ร้องอยู่นาน
เราเรียกอยู่แบบนั้นแหละมาลองเรา
ลุงได้ยินคนเดียวหรือทุกคนได้ยินด้วยกัน
ทุกคนได้ยินหมด6 คนก็6 คนแล้วได้ยินหมด
หนีกันป่นปี้เลยคือหมายถึงว่าพยายามที่จะหนีออกมา
ห นีออกมา
อ้าวแล้วงาเงอก็เอามาด้วย
เอามาด้วยเอามาหมดแล้ว
คุณลุงแล้ว ทำไมถึงคิดว่าเป็นช้างเป็นวิญญาณช้างตัวนั้นทำไมไม่คิดว่าเป็นอย่างอื่น
ก็ ไม่รู้เหมือนกันเขาคิดว่าเป็นอย่างชายตัวนั้นแหละที่เราไปฆ่ามันนะ ก็มันหลอกหลอน
จะเป็นลิงเป็นค่างอะไรแถวนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่
วู้วู้วู้เงี้ย
ไปเจอรอยมันนี่รอยเดิน ฝนตกๆด้วยตอนเช้าฝนตกๆก็เหยียบขี้โคลนเห็นรอยมันเลยรอยโคลนที่
มันตายไปแล้วจะเป็นรอยได้ไงอ่ะ
เป็นรอยโคลนนะรอยโคลนมันก็นั่นแหละแต่ขามันงออย่างนี้แหละ
อ๋อเป็นรอยคน
แล้วก็นิ้วมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ติดกับส้นเลยล่ะ นิ้วมันอ่ะ4-5 นิ้วอ่ะ
หมายถึงว่าเป็นรอยคนเดินแต่เป็นเท้าแปลกๆ
มา ครับ แปลก
ก็คือว่า นิ้วติดกับส้น
ครับ
เอ้า ไม่มีตรงกลางเหรอปกติเท้าคนมันจะเป็นยาวๆนิ้วอยู่ข้างบน
ไม่มี ยาวๆแล้วก็ไม่ใช่
แล้วส้นอยู่ข้างล่าง
อันนี้คดมาอย่างนี้เลย
นิ้วหงิกอยู่อย่างนี้
เนี่ยมันก็ทำนี้อย่างเงี้ย
มันเป็นสัตว์อื่นหรือเปล่าลุง
ไม่มีไม่เป็นสะอื่นอ่ะ
เป็นรอยเราเจอรอยเยอะไหม
เป็นอะไร เจอ400-500ละ
แล้วเราทำไมไม่ไปทางอื่นอ่ะเราไป
ป่าถ้าด่านต้องมีเส้นนั้นเส้นเดียวจะกลับบ้านเราได้อะ
อ๋อไปทางอื่นมันไม่มีทางถูกไหม
ไม่มีทาง
อ๋อทางนี้เป็นทางด่านสัตว์ที่เราเดินง่าย
ด่านสั่น ได้เลยง่าย
อ๋อก็เจอรอยเท้าแปลกๆเชื่อว่าเป็นผีช้างตัวนั้นแหละ
เป็นนั่นแหละถ้าจะเกิดมาก็ให้เพิ่งเห็นเพิ่งได้เจอครั้งเดียวครั้งนั้นแหละ
ลุงคุยเสือสมิงมีไหม มี
ไม่มีหรอกสมัยก่อนเขาบอกว่ามี
เอาก็สมัยพ่อเคยเล่าบ้างไหม
เคยเผาเคยสมัยพ่อสมัยปู่ย่าดูนะ
มี
เขาว่ามี
เป็นยังไง
เสือเนี่ยเหมือนกับคนเรานี่แหละแต่มาสมัยนี้ไม่มีแล้วหมด
เอาแล้วเขาเคยเล่าให้ฟังไหมปู่เคยเล่าให้ฟังไหมว่าเจอยังไงมาเรียกอย่างเงี้ย
มาเรียกแบบนี้แล้วเขาว่าเขาเรียกให้ลงมา
แล้วลงไหม
เขาก็ ลงนี่ลงสงสัยว่าจะต้องรู้ตัวแล้วรู้ตัวเสือสมิงอะไรนะ
ครับ
มันก็ฟันเนาะ
อ๋อ
ถือ
ปู่อ่ะเคยเจอเรียก แล้วพอลงไปปุ๊บเสือกำลังจะตะปบเอามีดฟันเลย
ฟันเลย
โอ้ยฟันก็ไหวเหรอเสือตัวใหญ่อะ
แปลงตัวเหมือนกับคนเนี่ยเขาว่า เหมือนกับพวกเราเนี่ยแหละ
แปลงตัวเหมือนคนเลยแต่ปู่ฟันเข้าไปปั๊บเสือเป็นไรฮะ
ปั๊บ มันก็ร้องโอ้ย มึงเลยเขาว่าต่อไปอย่ามาเลยนะเราจะขาดเราแต่หน้าไม่มีแล้วเสือสมิงไม่มีแล้ว
ก็ได้แต่เล่าให้กันฟังว่าถ้าเจอเนี่ยห้ามลงเด็ดขาด
ใช่แหละ
ส่วนตัวลุงคุยเองไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอหรอก
ลุงคุยเคยไปนั่งห้างตอนกลางคืนแล้วมีคนมาเรียกไหม
ไม่เคย
ไม่เคย ถ้าเรียกแล้วลงไหม
ไม่ลงหรอกหลวงผมยิงก่อนผมนะ
มาเรียกปุ๊บยิงเลย
ถ้าเจอ ยิงถ้ามาเรียกนะ ไม่เอาแล้วถ้าเจอตัวแล้ว
แล้วเคยเจอผีที่เป็นดวงไฟไหมคนเดินป่าเขาเจอทั้งนั้นเลยนะผีโพงอ่ะ
เคยเจอที่ลอยๆแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นผีโป่งผีอะไรไปลอยไป
อ้าว แต่เคยเจอไฟลอยๆอ่ะ
เคยเจอสมัยก่อนนะ ไม่ใช่สมัยนี้ไม่ได้นะ
ใช่ครับสมัยเมื่อ 50-60 ปีที่แล้ว
ครับครับเห็นไหม
เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยเป็นไฟลอยมา
มันเป็นไฟลอยมาเพราะเนื้อมันต้องเป็นไฟมาแล้ว
กลางคืน
กลางคืน
ห่างจากเราเท่าไหร่ลุง
นู้นสมมติว่า ทางนู้นละที่ดำๆมันก็นู้นละ
โอ้
ร้อยผ่าน
นั่นก็อย่างน้อย50 เมตร60 เมตร
ผ่านไปเห็นผ่านไปผ่านมาอย่างนั้นแล้ว
ผ่านไปผ่านมาหลายรอบ
หลายรอบเราก็ไม่ไปแล้วจุดนั้นนะไม่ไป
เราก็ไม่ไปตรงนั้น ไม่ใช่หิ่งห้อยไม่ใช่อะไรนะ
ไม่ใช่ที่ห้อยตุ่มดวงยายอ่ะเขาเรื่อง
อันนี้ดวงใหญ่
ดวงยาย
ดวงใหญ่เท่าไหร่ฮะ
ถ้าประชายเนี่ย
ไฟฉาย
เป็นดวงประชายอ่ะ
เอ้าเรามีปืนเราก็ใส่ไปเลยสินัดหนึ่งปุ้ง ไม่ลอง
ไม่ได้ไม่เคย
<laughs> แล้วลุงคุยไม่กลัว
กลัวแล้ว
พอเจอปุ๊บหนีไหม
ไม่ได้หนีเราก็อยู่อันนี้อยู่หลายคนก็ไม่กลัว
ลุงแล้วคนอื่นเขาเห็นด้วยไหมที่ไปด้วยกัน
เห็นหมด
เห็น
เห็นหมด
กี่ครั้งที่เห็นแบบเนี้ย
เห็นมาสองครั้งแล้วแหละ
เห็นมา 2 ครั้งที่บริเวณไหนฮะ
บริเวณนู้นที่จะถึงวัดโศกนะ
จะถึงห้วยโศก
ครับอยู่ในป่านะ
ป่าลึก เขาบอกว่าอย่างนี้นะลุงบางทีเนี่ยนะถ้าเกิดว่าคนไม่รู้เนี่ยนะไปเดินตามนะแล้วเขาก็จะลอยไปเรื่อยให้ตามไปให้ตามไปให้ตามไปแล้วก็เราเห็นปุ๊บเราตามไปเนี่ยเขาก็จะห่างไปเรื่อยห่างไปเรื่อยสุดท้ายหลงป่าพวกนี้จะทำให้เราหลงป่า
ถูก
ถูกเหรอ
ที่พูดนะถูกไปเห็นแล้วไม่ไปไม่ตาม มึงจะไปยังไงมายังไง
กูไม่ตามมึง
ผมลุงก็ไม่ไปแล้วอยู่เถอะไม่ต้องไปตามมันเนาะ
มึงไปเลย แล้วคนอื่นเขาบอกว่ายังไงว่าไอเนี้ยคืออะไร
บางคนนะเขาบอกว่าตัวมันเองมีอย่างอยู่ แต่นี่พอกลางคืนนะเที่ยวหากิน
กลางวันเป็นคนแบบเรานี่แหละแต่พอกลางคืนออกหากิน วิญญาณเหรอ
วิญญาณอะไรไม่รู้บางคนนะเขาบอกว่าที่เขาเล่นของกันนะ
คนเล่นของ ลุงคุย หัวหน้าชัยวัฒน์นี่โดนของ
โดนของ
แล้วลุงทำไมถึงรู้ว่าโดนของ
ลุงไอ้เนี่ยมัน น้องเขยก็บอกว่าลองดู คุณชัยวัฒน์ที่ไปเป็นยังไงน้องเขย
น้องเขยทำไมถึงสงสัยว่าหัวหน้าชัยวัฒน์โดนของเขาไปเห็นอะไร
เขาไปด้วยกัน
เขาเข้าป่าด้วยกัน
ครับพวกกระรางของมันเล่นของอยู่
หัวหน้าชัยวัฒน์เนี่ยดูแลป่าเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีก็อาจจะไปผิดใจกับ
นี่ คนทางนู้น
คนทางนู้นก็อาจจะมีคนกระหล่างที่ไม่ชอบหัวหน้าชัยวัฒน์ทำของให้
ครับ ครับ
อ้าวแล้วลุงเห็นเหรอ
ไม่เห็นดูตามตำรา
ดูตามตำราว่าน่าจะโดนของ
ดูของ
ลักษณะน่าจะโดนของ
มาจากของผมดูตามตำราที่ก็เรียงดูมานะดูหาหมูหาหมอมีอะไรนะ
ครับ
สมมติว่าคนนี้มันไม่สบายลุงก็ดู
ครับ
ถูกอะไรถูกไอ้นั่นถูกไอ้นี่ถูกเจ้าที่เจ้าทางอย่างงู้นอย่างนี้เราลุงก็ใช่ทำให้มัน
ครับ
ก็คงจะว่ามันโดนดูว่าโดนของมั้งว่า
แล้วลุงช่วยยังไง
ถ้าช่วยก็อาบน้ำมนต์พอเป็น
เอาน้ำมนต์อาบให้
อาบน้ำมนต์เนี่ยท่องเหมือนกับพระนี่แหละ
แล้วไปรู้คาถาได้ไง
ก็คาถาเขาท่องเอาสมัยนั้นนะเขาโบราณเขามีพ่อเขาสั่งว่าถ้าเป็นอะไรไปพวกมึงก็ช่วยเขาคนที่ว่าถูกของทั่วอะไรมึงช่วย ช่วยเขาเถอะว่าเกิดชาติหน้าเราจะได้เป็นคนหรือเป็นอะไรเราก็จะได้สบายขึ้น
ครับ
ช่วยคนอื่นนั่นดีกว่า
ครับ
ช่วยคนอื่นเถอะว่าอย่าให้เป็นอะไรไปผมก็มีอาน้ำมนต์ไล่ให้ ไม่ให้เข้า
อาบน้ำมนต์ไล่ให้
ไล่ ไม่ให้เข้า
ก็เห็นหัวหน้าชัยวัฒน์เล่า บอกว่า อยู่ๆวันหนึ่งกำลังจะอาบน้ำเอ้า เปิดกางเกงมาเลือดเต็มกางเกงเลยโทษนะฮะตามอวัยวะเพศตามก้นเลยเลือดหยดถึงพื้น
หมด มันเข้าไม่ได้มันไม่มีช่องจะเข้า
อ๋อแต่ยังไม่ได้สร้างความเจ็บปวดให้
ครับ
ยังเข้าไปในร่างกายไม่ได้แต่มาแล้ว
ไม่ได้ถ้าเข้าแล้วไปมาแล้วเข้าแล้ว
เป็นเลือดแล้วบังเอิญว่าหัวหน้าชัยวัฒน์ก็ต้องมีบุญบารมี
บุญบารมีของเขา
มีของดีของเขาอยู่
ต้อง
นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยเขาอยู่
ช่วยอยู่
แต่ว่าคุณลุงก็อาบน้ำมนต์ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
อาบบ่อยแค่ไหนฮะ
หนเดียว
หนเดียว
หนหนึ่งครั้งแรกก็ต้องหนหนึ่ง
แล้วก็สวดเหมือนพระเงี้ยเหรอ
สวดด้วยก็
เป็นภาษากะเหรี่ยงเหรอฮะ
เป็นภาษากะเหรี่ยง ถ้าเข้าท้องเราได้นะ ถ้าไม่ออกมาก่อนถ้าเข้าท้องเราได้นะเจ้าคุณชัยวัฒน์ไม่ได้อยู่ในเบดเดนนี่แล้ว
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ